เนี่ยสองสาวเก็บเห็ด อันนี้เห็ดอะไรจ๊ะ
เห็ดขมิ้นเจ้า
อืมเห็ดขมิ้นเจ้า
ต้องคนคนรู้ถึงตอบ
ดูดู ค่อยๆนะ จะพาไปดูข้างในนี้ เหลืองๆนี่ใช่หมดเลย อู้ยข้างในนู่นเยอะมากเลยแม่
เก็บปลาดอกใหญ่ๆนะแซก
อู้ดูดูดิดูแม่แม่ดูดิ
เก็บปลาดอกใหญ่ๆ
แม่ดูดิ โอ้เห็ด เหลืองๆนี่แม่นทั้งนั้นน่ะ นี่ครับ
มันไม่ใช่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวทรายก่อน
กำลัง ช่างภาพอยู่
โอ้ยดู เหลืองๆนี่แม่นหมดนะครับ
ไม่ไม่ใช่คนรู้
นี่ครับ
มาอีกครับบอกนี่ไปดูเห็ดไปเห็ดขมิ้นแล้วมดกิน
เหลืองๆนี่แม่นหมดแล้วครับนี่ ครับ เราจะเก็บนะครับ
ไม่ได้ขอหนูไงหนูเลยไม่กล้ามา กลัวโดนด่า
เฮ้ยไก่ บินไปแล้ว เก็บป่า บอกแล้วที่เราปลูกไว้แม่ ตรงเนี้ยที่เราปลูกไว้ปีแล้ว <laughs>
ดอกมันไม่ใหญ่มั้ง
เอาดอกใหญ่ๆอ่ะดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาขึ้นไปห้วยฟางต่อ ห้วยฟางอ่ะดอกใหญ่
พอให้ฟางออกแล้วโอ้โหตะกร้าบ่พอใส่หรอก
เออ
มันเป็นไม่เจ็บขาเลย
นั่นบอกแล้วอย่าไปจมมาแล้วก็จม นี่ครับ อู้เห็ดเห็ดเห็ดลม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 
อันนี้
นี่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 
อันนี้เป็นลม
นี่เห็ดลมครับโอ้ดอกใหญ่ ครับเห็ดลม เก็บมันแล้วครับเห็ด ลองเหยียบนะ
แล้วขาวๆนี่เห็ดอะไร
ไม่ใช่อันนั้นกินไม่ได้เห็ดนั้นนะ เอาที่ดอกใหญ่ นี่คือเห็ดขมิ้นนะครับ นี่เรียกพ่อมาด้วยให้พ่อมาช่วยเก็บแก
นับ
จ้างกับปุตุก โอ้แต่เช้าแม่งนี่บ่จักลูกเลย จมแม่งว่าเขาจมแล้วน่ะ มากี่ทุ่มกี่ยามบ่รู้
ไปงานปอยแหละคืนน่ะ
ยาจ้าจริงเลย
เอาซาจีนมา นี่ครับเห็ดครับพี่น้อง
ตื่นขึ้นมาฝนลงเม็ดตกเล็กตกเล็ก ดูนาฬิกาเที่ยงคืนยังไม่โผล่หัว ไม่รู้มันมาตอนไหนกับมูน่ะ หลับ
ดงนี้หมายเดิมเราดีนะมันมาวันนี้ ถ้ามาอันพูกนี่หมดแล้วคนอื่นเอาไปกินหมด
เน่า ถ้าคนไม่เก็บก็เน่าแล้ว
ทำไมไม่เอามาสองตะกร้าสามตะกร้า
บ่บ่หูมัน
คัดเอาดอกใหญ่ ผู้สาวขาเลาะ เก็บไปหรือเปล่านะไปดูดิ ดูทางนี้กัน อันที่เล็กๆก็ไม่ต้องเก็บที่มันเล็กมากอะวะ
เอาดอกแข็ง
เอาที่มันดอกแข็งๆอะ ดูนะดูนะดูข้างในนู่นดิ
ๆดอกแข็ง
เยอะมากเลย
ไหนอะ
นี่ไง หาหน้าไปดิผู้สาวเก็บเห็ด
ไม่เอา สีขาวนี่กินไม่ได้เหรอ
สีขาวนี่ไม่ใช่เห็ดกินได้ เห็ดเบียร์
รู้ได้ไง
ก็รู้ดิคนเก็บเห็ดก็ต้องรู้ดิครับ
เอาเราก็เก็บในเรายังไม่รู้เลย
เขาเหลืองๆนี่แม่นหมดอะเห็ดนั้นนะ เห็ดครับเห็ดเห็ดเห็ด
แต่เก็บกันเก็บอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้วครับจะช่วยเก็บเก็บแล้ว อันนี้กินได้นะครับ มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ เห็ดลม สาวหมวกเหลือง บ่นแล้ว หายครับ เผื่อเจออีกสักดอกสองดอก ไปยืนรอตรงนั้นก่อน ดูตรงนี้ก่อน ตัวจะไปไหนรอก่อนกำอ่ะ เดินลูบๆไปไหนนี่อีกดอกครับ ดอกใหญ่ เห็ดลม เนี่ย เออเขามาเอาหน่อไม้อะ ไม่ใช่มีคนเฮ้ยเขาเอาไปแล้วไง
อืม
ดูกำลังออกเต็มเลย เห็ดขมิ้น เหลืองๆเนี่ย ดอกเล็กเนี่ยผัดอร่อยอร่อย ดอกเล็กนะครับเห็ดขมิ้น กำลังออกแม่เห็ดอะ ดู ดอกเหลืองนั้นมันแข็งอยู่ใช้ได้อยู่ ข้างบนกำลังออกอ่ะมันไม่น่าจะใหญ่แน่เลย มันคล้ายกับเห็ดเข็มอะผัดอร่อย ตัวไปไหนอะ ดูดิแม่ เยอะแยะ แต่มันเล็กอยู่อะ ดอกแข็งหมดอะ เก็บเห็ดอยู่ อย่าเพิ่งไปดิ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน อะไรง่วงนอนพามาเก็บเห็ด นะครับ